ขั้นที่สองนะคะ เราจะทำการตั้งค่าบริษัทค่ะ เริ่มจากเข้าที่อื่นๆนะคะ กดที่ข้อห้าค่ะ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่นะคะ ติ๊กถูกทุกอันเลยนะคะ กดตกลงค่ะ กดตกลงค่ะ ต่อมานะคะ กดที่เข้าเริ่มระบบค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดของกิจการค่ะ อันนี้นะคะ เราก็แก้ไขนะคะ ให้เป็นของเราทั้งหมดค่ะ อันนี้นะคะ ใส่ชื่อบริษัทค่ะ ที่อยู่นะคะ เราก็ใส่ตามโจทย์เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราก็ใส่ตามโจทย์ได้เลยค่ะ ต่อไปก็กดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เริ่มระบบค่ะ กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องทั่วไปค่ะ ระบบปีที่ใช้นะคะ เราจะใช้คริสตศักราชนะคะ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราจะใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดบันทึกเลยค่ะ ต่อมานะคะ ที่เริ่มระบบค่ะ กำหนดค่าต่างๆนะคะ ระบบสินค้าคงเหลือ รายละเอียดสินค้าทั่วไปนะคะ รูปแบบของสินค้านะคะ เราจะใส่ เก้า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  ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว N ค่ะ จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เข้าที่เริ่มระบบค่ะ กำหนดรอบบัญชีนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำผังบัญชีกันค่ะ เข้าที่บัญชี ผังบัญชี แล้วกดที่เพิ่มข้อมูลค่ะ อันนี้เราจะมาทำตัวแรกกันนะคะ ก็คือสินชื่อภาษาไทย อันนี้นะคะ เลือกเป็นสินทรัพย์ค่ะ อันนี้นะคะ บัญชีคุมค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ทำตัวต่อไปได้เลยนะคะ ก็คือกดไปที่เพิ่มข้อมูลนะคะ แล้วก็คือทำตัวนี้ค่ะ ตัวที่สองเลยค่ะ ชื่อ อันนี้เลือกเป็นสินทรัพย์นะคะ อันนี้บัญชีคุมนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดบันทึกค่ะ แล้วเราก็ทำตัวต่อไปได้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือผังบัญชีที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการบันทึกยอดยกมาค่ะ เข้าที่บัญชีนะคะ สามนะคะ ยอดยกมานะคะ บันทึกยอดยกมาค่ะ กดแก้ไขแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่จำนวนเงินกันเลยค่ะ เงินสดนะคะ ห้าสิบห้า ล้านนะคะ ที่ดิน สิบห้า ล้าน อาคาร ห้า ล้านนะคะ ทุนก ห้าสิบห้า ล้าน ทุน A เนี่ยนะคะ ทุน A ห้าสิบห้า ล้านนะคะ แต่อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ เราจะใส่ติดลบด้วยนะคะ ใน B ใน C กำไรสะสมนะคะ จะเท่า แปดสิบ ล้านค่ะ จากนั้นเรากดบันทึกเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเชื่อมระบบนะคะ เข้าที่เริ่มระบบค่ะ กำหนดการบัญชีนะคะ แล้วก็กำหนดบัญชีเพื่อลงรายวันนะคะ กดแก้ไขนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่ตามตัวแรกเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือบัญชีกำไรสะสมนะคะ กดตกลงค่ะ บัญชี กดตกลงค่ะ เงินสดย่อยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ครบทุกตัวแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ